ดวงชะตาของท่านที่เกิดราศีตุลในเดือนมิถุนายน ดวงการงานมีพลังงานของผู้ที่ประพฤติปฏิบัติดี ทั้งทางโลกและทางธรรม ในทางโลกการงานมีโอกาสประสบความสำเร็จมีชื่อเสียง ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง ขยันทำงานหมกมุ่นคุ้นคิดเรื่องงานอยู่ตลอดเวลา อยากประสบความสำเร็จอย่างสูง จึงทุ่มเทกับการทำงานมาก ถ้าไปในทางธรรมก็มีโอกาสบรรลุธรรมขั้นสูงได้ เหมาะกับการทำธุรกิจส่วนตัว เพราะมีความคิดเห็นเป็นตัวของตัวเองสูง มีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอุปถัมภ์สนับสนุน มีสติปัญญาความรู้ความสามารถเฉพาะตัวค่อนข้างสูง สุขุมรอบคอบ ปฏิภาณไหวพริบดี มีเกณฑ์การเดินทางไกล เดินทางต่างประเทศ การทำงานที่เกี่ยวข้องกับภาษาต่างประเทศและชาวต่างชาติจะทำได้ดี มีความเข้มแข็งอดทนเป็นเลิศ แบกรับภาระหนักเอาชนะปัญหาต่างๆได้ดี ระวังเรื่องของความมุทะลุดุดันใจร้อน และความเชื่อมั่นในตัวเองสูงมากเกินไป ความกล้าได้กล้าเสีย อาจทำให้มีความเสี่ยงได้ ให้ประพฤติปฏิบัติในทางที่ดีจะเจริญรุ่งเรือง แต่ถ้าทำไม่ดีก็จะเข้าตัวและได้รับผลเร็ว เป็นการเตือนให้ทำแต่คุณงามความดี สรุปโดยภาพรวมชาวราศีตุล เรื่องการงานให้มุ่งมั่นในการทำงาน อยู่ในครรลองคองธรรมที่ดี จะประสบความสำเร็จสูง มีผู้ใหญ่ให้ความเมตตาอุปถัมภ์สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองดูแลอวยชัยให้พร เอาชนะปัญหาอุปสรรคต่างๆได้ดี เพียบพร้อมทั้งความเก่งและความดี มีโอกาสประสบความสำเร็จทั้งทางโลกและทางธรรม ขอให้ชาวราศีตุลสุขภาพแข็งแรง โชคดีมีความสุข ประสบความสำเร็จในทุกๆด้านตลอดเดือนมิถุนายน รบกวนกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ